สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เอา Legender สวยๆ ถูกๆ มาเหมือนเดิมนะครับใครไม่ทัน ตัว Sigma โฟร์ คันก่อนนะครับผมขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะต้องขออภัยด้วยนะครับเราใครที่บอกว่าช้าไม่ทันจริงๆวันนี้ผมเอาตัวที่หลายคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับผมก็พยายามหามาจนได้นะสำหรับ สองจุดแปด Legender ขับสอง สองจุดแปด Legender ขับสองใครหาอยู่นะใครที่คอมเมนต์ไว้กลับมาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งผมได้สีขาวสวยๆแจ่มๆนะครับมา confirm ให้อีกหนึ่งคันนะสำหรับ สองจุดแปด ขับสอง ปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็พูดง่ายๆคืออ่า part ข้างนอกฟังก์ชันออปชันต่างๆเนี่ยเหมือนกับตัวขับสี่หมดเลยยกเว้นระบบขับสี่นั่นแหละนะครับพวกกล้องรอบคันพวกไฟ double พวกเรดาร์กล้องรอบคันมีเหมือนกันกับตัว ขับสี่นั่นแหละเพราะว่ารถใหม่มันห่างกันอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะไม่ได้ประมาณ ห้าหมื่น คร่าวๆประมาณ ห้าหกหมื่น นะครับที่ระหว่างขับสองกับขับสี่ตัวที่เป็น Legender สองจุดแปด นะนะครับแล้วฟังก์ชันก็เหมือนกันให้มาครบเหมือนกันขาดแค่นะครับขับสี่นั่นแหละนะมาดูห้องเครื่องกันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เครื่องยนต์เดียวกันที่ผมบอกก็คือตัว หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี High หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง สองพันเจ็ดร้อย ห้าสิบห้า ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้านะครับบิด ห้าร้อย นี่คือตัวนี้แหละที่เป็นบล็อกที่ Toyota ใช้จนถึงปัจจุบันรวมถึงใน จี อาร์ Sport ด้วย นะตัวเดียวกันก็แน่นอนรถสภาพอย่างนี้สองปีอะนะครับกิ๊บกิ๊บ น็อตไม่ขยับเหมือนเดิมนะสีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับสีเดิมไม่เคยเคลียร์และที่สำคัญคันนี้ผมบอกเลยว่าช้าไม่ทันเหมือนเดิมผมพยายามเฟ้นหารถบ้านรถบุคคลที่ นะครับหลายคนต้องการซื้อเงินสดหรือซื้อผ่อนเองก็ดีแต่ถ้าซื้อเงินสดคันนี้ผมขายให้ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีแวต นี่แหละนี่เลยจุดขายเด็ดๆเลยนี่คือไม้เด็ดเลยสำหรับคนที่มีกำลังที่จะซื้อเงินสดแต่ถ้าใครซื้อผ่อนก็ได้เหมือนกันไม่ใช่ปัญหาฉะนั้นแล้วคันนี้สดได้ผ่อนได้ใน pattern ราคาเดียวกัน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกที่สุดในประเทศไทยถูกที่สุดในตลาดรถ ถ้าเทียบกับสภาพไมล์ สามหมื่นหกพัน กิโล ได้ท็อปขับสองได้ท็อปขับสองเครื่อง สองพันแปด ออปชั่นครบครบจบจบช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะครับสองคันก่อนที่เป็นตัวขับสี่กับตัวขับตัว สองจุดสี่ ขายไปแล้วนะขายไปแล้วนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี จากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับทั่วประเทศเลยก็ นะครับก็จะเป็นแม็กยี่สิบนิ้วนะครับ ลายก้านเฉียงเหมือนกันตัวกันเพราะ Legender เองเนี่ยถ้านะครับถ้าไม่สังเกตก็ขับผ่านๆก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับผ่านๆก็จะเหมือนกัน คือแต่ถ้าเป็นโอเคละถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ มันอาจจะสังเกตตัวนี้นะครับมันจะไม่มีเรดาร์นะครับมันจะไม่มีเรดาร์ที่ใช้ใน Adaptive Cruise Control มันจะเป็นโลโก้ธรรมดาประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัว ตัวนี้ก็จะขาดแค่โลโก้ Sigma โฟร์ ซึ่งซื้อมาติดก็หลอกตาได้เหมือนกันนะ <laughs> แซวกันเล่นนะครับขับสองก็เป็นขับสองนั่นแหละเพราะภายในมันจะเป็นดำแดง เพราะมันจะมันมันจะไม่ใช่ดำดำดำเทานะครับไม่ใช่ดำเทาเหมือนกับตัว สองจุดแปด Sigma เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเบาะดำเบาะดำแดงด้ายสีแดงเหมือนกับตัว สองจุดสี่ Sigma นะครับตัวนี้เหมือนกัน นะ สวยแจ่มสวยแจ่มนะคันนี้ไมล์ สามหมื่นหกพัน กิโล สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้า กิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดนะครับเช็คศูนย์ตลอดคันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะสำหรับเครื่อง สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบสตาร์ทโชว์นิ่มๆสัก หนึ่ง stroke เป็นไร <laughs> นะอามาตรวัดก็จะเป็นสไตล์ของ Legender ก็คือเป็นกึ่งอนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอลนะไม่ใช่เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับก็จะเป็นมาตรวัดแบบนี้อยู่ นะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้า กิโลเมตร สวยๆแจ่มๆราคาดีๆแบบนี้ผมบอกเลยว่ามงคลมีให้ท่านเสมอนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มีให้ท่านเสมอเพราะว่า Fortuner เองถือว่าเป็น signature ของร้านเราอยู่แล้วนะครับเน้นขายถูกขายไว นะเหมือนที่ผมบอกก็คือฟังก์ชันมีเหมือนกันกล้องรอบโค้งรอบคันมีให้เหมือนกัน นะมีมีเหมือนกับตัว สองจุดแปด นะแล้วก็ Wireless Charger ก็มีให้เหมือนกันขาดแค่นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่หายไป นะครับ ขับสี่แล้วก็ ดี เอ ซี ที่หายไปส่วนพวก วี เอส ซี พวก Eco Normal หรือโหมด Sport ที่เป็นเหมือนกับระบบคันเร่งไฟฟ้าก็มีให้เหมือนเดิมนะ Cruise Control Adaptive มีให้ Paddle Shift มีให้ Keep Lane มีให้นะครับเตือนกันชนมีให้ แต่ว่า Adaptive เองก็ก็ต้องเบรกเองนะนะครับวิ่งตามให้แต่คุณต้องเบรกด้วยนะ นะครับไม่สามารถไม่สามารถหยุดตามคันหน้าได้นะต้องเบรกนะไม่ใช่ไม่งั้นได้ใช้ประกันบริการประกันแน่นอน <laughs> หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ สองจุดแปด ขับสองสวยๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้นะจะซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะระบบ home theater ระบบเครื่องเสียงก็ยังคงใช้ของ เจ บี แอล เหมือนเดิมนะสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นอ่า Fortuner ที อาร์ ดี หรือว่า Fortuner Legender ก็เป็นโทน monotone เดียวกันนะครับเป็นเครื่องเสียงชุดเดียวกันซึ่ง เจ บี แอล เนี่ยก็คือผมมองว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มหรอกพอฟังไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีกอะพูดง่ายๆนะครับพอดีพอฟังนะแล้วก็ตัว kick sensor นะครับตัว kick sensor นะตัวนี้มันต้องเนี่ยนะครับ kick sensor ตัวนี้นะครับ ตัวเตะเปิดนั่นแหละผมใช้คลิปหลายคลิปแล้วเอาว่าคลิปนี้ผมจอดในพื้นที่ใกล้ฟุตบาทไม่เตะโชว์แล้วกันเพราะว่าเตะโชว์ไปหลายคลิปแล้วนะครับนะใครเตะไม่ออกก็ค่อยว่าอีกทีนึงนะครับเตะออกก็ว่าอีกทีนึง แล้วก็ ภายในนะครับภายในใครที่ชอบแบบสไตล์ ที อาร์ ดี ตัวเดิมๆอ่ะนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์ feeling คล้ายๆกันนะโทนโทนสีเดียวกันโทน ลายเดียวกัน ก็คือโทนดำแดงนี่แหละ ซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับพร้อมใช้เลยเพราะว่า power outlet ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วนะครับเป็นมีมีแบบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็ชาร์จแบบ ยู เอส บี เพราะว่าทุกวันนี้เองเนี่ยมันต้องอำนวยความสะดวกอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของสื่อยุคของโซเชียลหลายคน แบตหมดไม่ได้นะครับจำเป็นจะต้องมีให้จำเป็นที่จะต้องมีให้นะ แล้วก็ นะประตูหลังไฟฟ้าก็ยังคงให้เหมือนเดิมนะครับ kick sensor ก็จะมีให้แต่ว่ามันมีในพื้นที่นิดนึงนะครับอ่ามันมีคลิปที่ผมเตะโชว์ไปแล้วนะตัว kick sensor ไม่ได้เตะยากนะเพียงแต่ว่าท่านต้องมาดูปุ่มเปิดมันด้วยแล้วก็ปุ่มอ่า parking sensor มันด้วยนะถ้าท่านปิดไว้มันก็ใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะ ก็ตัวนี้ก็ยังเป็นเดิมๆนะยังไม่ได้มีการไปตกแต่งหรือว่าไปลงแม็กลงยางไปยกอะไรเพิ่มทั้งนั้นอันนี้คือ ขับเคลื่อนสองล้อ Legender เดิมๆสวยๆแจ่มๆนะราคาดีๆคุณภาพดีๆแบบนี้ ใครที่เล่นหาอยากจะได้อยากจะโดน ก็ช้าไม่ทันเหมือนเดิมนะต้องบอกอย่างนี้คือเราไม่ได้พูดแบบว่า เราอยากเร่งให้ลูกค้าตัดสินใจนะแต่ว่ารถ Legender ที่ผมเอามาขายเนี่ยราคาไม่แพง ราคาไม่แพงจับต้องได้คำว่าไม่แพงในที่นี้สามารถเปรียบเทียบราคาได้นะครับยินดีให้เปรียบเทียบราคาได้กับสภาพรถที่ผมมาการันตีด้วยตัวเองนะครับซึ่งรถทุกคันเองเนี่ยต้องว่าส.ศักดาเองเป็นคนเป็นคนจัดซื้อเข้ามาต้องว่าเป็นคนจัดซื้อเข้ามาเป็นคนหมายว่าเป็นคนที่ดูประวัติรถเช็คประวัติรถแล้วก็ดูด้วยตัวเองฉะนั้นแล้วคันไหนที่ผมมารีวิวท่านสบายใจได้นะครับผมการันตีส่งทั่วไทยโดยที่ไม่ต้องเดินทางมาดูรถซื้อรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงนะครับจากผู้ที่ซื้อรถเข้ามาเองนะไม่ได้ซื้อจากผู้ขายที่เขาไว้ขายนะผมเป็นคนที่ตีราคาซื้อเข้ามาลองขับคุยกับลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลยังไงนะครับประวัติเป็นยังไงผมก็สามารถที่จะมา confirm ให้หรือว่าใครต้องการข้อมูลหลังไมค์ที่เป็นข้อมูล detail ในเรื่องของการ service ที่ศูนย์ก็สามารถส่งส่วนตัวได้นะครับอาจจะออกสื่อไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นในช่วงของกฎหมายข้อมูลสิทธิส่วนบุคคลนะครับบางบางข้อมูลคงจะออกสื่อไม่ได้แต่สามารถที่จะตอบหลังไมค์ให้กับเจ้าของใหม่คนนี้ได้รับทราบและก็ยินดีให้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็แม่นยำด้วยนะครับฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับ Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสองสวยๆคันนี้ สามหมื่นหกพัน กิโล หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทช้าไม่ทันสายตรงส.ศักดาที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สวัสดีครับ